เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันลากอะไรมาวะ เฮ้ยมันตัวอะไรกันเนี่ย อะไรวะ
ไม่ปล่อย
แกก็ไม่ออก
เออ
พี่เจ็บ
โอ้ยพูดดีๆใครเจ็บ อ๋อจะไม่
บัวขี้บัวขี้
ขา
มึงนอนท่าเดิมสิ
ทำไม
ชัดเจนมาก
พ่อก็
ฉันไม่ปล่อยฉันไม่แกะออกไปหรอกก็อีนางกระแตมันกลับมาแล้วอ่ะถ้าฉันปล่อยอ่ะพี่ก็กลับไปรักกับมันนะแซ่
แตะอยู่นะเนี่ย
เฮ้ย นี่อีกระแตมันกลับมาแล้วเหรอวะ
ใช่
ก็ใช่สิพ่อ กลับมาแล้วไม่ได้มามือเปล่าด้วย
อ้าวมันมาสามมือเหรอ
พาผู้ชายมาหยามฉันด้วยอะพ่อ
นั่นไง กูว่าแล้วไง อ้าวทำไมบัตร 2,000 สองฝั่งมาเยอะเลยตอนนี้ เฮ้ย กูว่ามันต้องมีการอมกันแน่ๆเลย
พ่อไม่ใช่หรอก
ทำไมอ่ะ
บัตร300มันไหลลงมา
ชิบหายแล้วสิ เอ้ย ถ้ามันทำอย่างนี้แล้วก็ไอ้ยอด มันหยามมึงขนาดนี้แล้วมึงยังไปรักมันอีกเหรอไม่เป็นไร มึงก็หยามมันกลับอีโบขี้
ตา
มึงแต่งงานกับไอ้ยอดไหม
เฮ้ย พ่อกำลังพูดจริงปะเนี่ย
คนอย่างกูเคยพูดเล่นเหรออีห่านี่
อ้าว ฉันถามย้ำดูให้ฉันแต่งงานกับพี่ยอดเหรอ
มึงมีสินสอดมึงมีอะไรไหมมีตังค์ไหม
ยังไม่มีแต่ว่าฉันจะไปทำงานเก็บเงินมาขอพี่ยอดให้ได้จ้ะ
ไม่ต้องทำงานมาเอากับกู
เอาอะไรเอาสินสอดทองมั่น
นั่นแหละมึงมีตังค์ยัง
ไม่มี
มาเอากับกู
พ่อเขามีเยอะเงินทอง
อ๋อ
มึงไม่ต้องไปทำงาน
จะไม่มีเงิน
กูจัดการให้มึงหมดเลยกับไอ้ยอดเนี่ยกูจัดการหมดเลย
อ๋อ
มาเอากับกู
แน่ ชวนจังเลยไหนบอกรักครอบครัวไง
เขาจะเดินไปเอาตังค์ให้มึงเนี่ย
เอาสินสอดเอาทองมาให้ขนาดนี้
โอ้
โอ้โหท่าน
ไม่เป็นไรจ้ะฉันรักในศักดิ์ศรีฉันจะไปทำงานเก็บเงินแล้วฉันจะมาขอพี่ยอดให้ได้รอฉันนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
ไป
เฮ้ย พ่อ
ไอ้โคงมีอะไรจะพูดไหม
โคงไหนกูก็ไอ้เข้
ไอ้เข้
เอ้พ่อได้ยังไงเนี่ย
ไอ้เข้นะ
นี่พ่อผมถามอะไรหน่อยฮะ
อะไร
ไอ้เนี่ยมันมีตำแหน่งอะไรเนี่ย มันพูดอะไรมาพ่อเชื่อมันหมดเลยฮะ
ไม่ได้เชื่อหรอกมันบอกบทกู
อ๋อ
ไม่เป็นไร ไป ขึ้นบ้าน
พ่อไม่ถามความสมัครใจฉันเลยอ่ะฉันไม่ได้รักบัวขี้นะ
บอกเขานานแล้ว
ไปเรื่อยๆ
บอกเขานานแล้ว
อะไรไปเรื่อยๆ
เฮ้ย ขึ้นมานี่
พอไป
ไอ้นี่ กูสะดุดอะไรมึงเตรียมเลย
ช่วยเขาก่อน
ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน เดี๋ยวนี้
แค่ขึ้นบ้านก็เรียกเองไม่เป็นไง
เข้าบ้าน กูอาย
ไป